พบศิษยาภิบาลนะครับ ขอพระคุณความรักและการปกป้องอยู่เหนือพวกเรา และเชื่อว่าพวกเราทุกคนสบายดี และเวลาที่เราให้กับพระเจ้าก่อนนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่เราควรพึงควรกระทำก่อนที่เราจะทำภารกิจของเราทุกอย่าง ในวันนี้พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าครับ ข้อหนึ่งถึงข้อห้า จริงๆนั้นก็ทั้งบทที่ห้าทั้งหมดจนจบนี้ก็เกี่ยวข้องกัน แต่ผมแบ่งช่อยย่อยออกไปเพื่อเราเองจะไม่ยาวและ เอ่อมากเกินไป วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าคำตักเตือนจากผู้ใหญ่ นะที่ผมยกมาในข้อที่หนึ่งเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้ใหญ่ อันนั้นเนี่ย ในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่ ก็คือหมายถึงตัวเปโตรเองคำว่าผู้ใหญ่ คือเปโตรผู้ นะครับใหญ่ฝ่ายวิญญาณที่ท่านเองในฐานะที่เป็นผู้นำของคริสตจักร เป็น อัครทูตที่พระเยซูแต่งตั้งนะครับขึ้น เขาเองได้แนะนำ พี่น้องพวกเรา และในกลุ่มที่เปโตรพูดแนะนำนี้ผมสามารถพูดแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มผู้นำ นะครับใช้คำว่าผู้ใหญ่ บรรดาผู้ใหญ่นะครับ สองนะครับขอไข่คือกลุ่มสมาชิก นะพระคัมภีร์เนี่ยพูดในข้อที่ห้า นะครับพูดถึงเรื่องของผู้อ่อนอาวุโส นะครับแล้ว ข้อคอควายคือท่านทุกคน อยู่ในข้อที่ นะครับห้านะครับ <coughs> นั้นเรามาดูด้วยกันนะครับเรามาดู กลุ่มที่หนึ่งก่อนนะนะคำตักเตือนจากผู้ใหญ่ นะครับคือกอไก่ผู้นำครับอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่มากหน่อยนะครับ มีทั้งหมด สำหรับผู้นำนะครับสามข้อคิดด้วยกันหนึ่งจงเลี้ยงดูฝูงแกะอยู่ในข้อที่สอง ในข้อที่สองบอกว่า จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของท่าน นะครับ เราสังเกตดูให้ดี คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้คงเป็นหมายถึงอาจจะเป็นผู้ปกครอง ผู้ที่ดูแลคริสตจักร ดูแลสมาชิก ซึ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นผู้เลี้ยง และ ใช้สมาชิกว่าฝูงแกะ นะ เพราะฉะนั้นฝูงแกะนี้นะในข้อคิดก็คือฝูงแกะของพระเจ้าเห็นไหมครับ ที่อยู่ในความดูแลของท่าน ฝูงแกะนี่ไม่ใช่เป็นของ เอ่อของเรา ของเขา ของผู้นำนะครับแต่ เป็นของพระเจ้าและ อยู่ในความดูแลของท่านหมายถึงพระเจ้าเป็นคนมอบหมายให้เราดูแล พี่น้องเรา เป็นผู้นำนะครับ พระเจ้ามอบหมายให้เราดูแลใครครับ สมาชิกคนใดพี่น้องของเราคนใด เราเองจะต้องมีท่าที ในการที่จะเลี้ยงดูคำว่าเลี้ยงดูนั้นหมายถึงการให้อาหารการดูแลการปกป้องการ ทำไมครับเอาใจใส่ นะทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นภาพของที่ผู้เลี้ยงควรที่จะทำรวมทั้งการปกป้อง ลูกแกะด้วยนะ ข้อคิดประการที่สองครับท่าทีของการเลี้ยงแกะ เรามีผู้เลี้ยง มากมายที่ มี การเลี้ยงแกะที่ไม่เหมือนกัน นะครับถ้าพวกเราไม่เป็นผู้นำที่ได้รับมอบหมายมา มีข้อคิดสามประการที่เปโตรพูดเทียบเทียงกันในระเปรียบเทียบระหว่างพูดด้านบวก และพูดด้านลบ ผมจะพูดสรุปเอานะครับ สองจุดหนึ่ง ด้วยความเต็มใจไม่ฝืนใจสิ่งที่เราได้รับทำมอบหมายเราต้องทำ ด้วยหัวใจที่เต็มใจที่จะทำ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับนะครับ งานที่เราเองได้รับมอบหมายให้เราทำอะไรก็ตามในคริสตจักรเราต้องทำด้วยความเต็มหัวใจไม่ใช่เพราะเราเองฝืนใจที่ทำหรือไม่เต็มใจที่ทำไม่ควรอย่างนั้นนะครับ สองจุดสอง ทำด้วยใจเลื่อมใส ไม่โลภหมายถึง ด้วยใจสมัคร นะด้วยการอุทิศ ไม่ใช่ เพื่อผลประโยชน์ผมพูดอีกครั้งหนึ่งครับสิ่งที่พวกเราทำ ไม่ว่าเราจะเป็นนักร้องเป็นนักดนตรี เป็นคนที่ถูกมอบหมายให้สอนเทศนา หรือทำหน้าที่ใดก็ตามให้เราทำด้วยหัวใจที่ ความศรัทธาของเราที่มีต่อพระเจ้าในที่นี้ใช้คำว่าเลื่อมใส ไม่ใช่ทำเพราะ เราหวังได้ผลประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ด้านเรื่องชื่อเสียงเงินทองผลประโยชน์การยอมรับ หรือผลประโยชน์เพื่อตำแหน่ง ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พึงควร สองจุดสาม กับด้วยชีวิตที่เป็นแบบอย่างไม่ใช่อำนาจ เราต้องเป็นแบบอย่างชีวิต ชีวิตพูดดังกว่าคำพูดนะครับ การใช้อำนาจบังคับไม่ใช่เป็นคำสอน ที่พระคัมภีร์พูดสำหรับพวกที่เป็นผู้นำผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับการใช้อำนาจการบังคับข่มขู่ ควบคุมไม่ใช่เป็นวิธีการของพระเยซูพระเยซูไม่เคยทำกับ สาวกของพระองค์ และกับพวกเรา นะครับ ประการที่สามครับพระสัญญาแก่ผู้เลี้ยงครับพระองค์สัญญาไว้พระองค์จะเตรียมมงกุฎนั้นให้กับผู้พวกเรา พระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่เป็นแบบอย่างแก่เราวันหนึ่งจะเสด็จกลับมา และพระองค์จะประทาน มงกุฎนี้เขาจะเรียกว่ามงกุฎแห่งศักดิ์ศรี นะครับ ให้กับ พวกเรา ทุกคนที่เราได้ตั้งใจทำงานเพื่อพระองค์ ขอไข่ครับสมาชิกครับอยู่ในข้อที่ห้า หน้าที่ของสมาชิกพึงควรกระทำในทำนองเดียวกันท่านที่อ่อนอาวุโสคำว่าอ่อนอาวุโสหมายถึง คนที่เป็น คนหนุ่มอายุน้อย คนที่ นะครับเป็นสมาชิกนั่นเองคือผู้ตาม มีสองข้อที่พึงควรกระทำข้อที่หนึ่งครับประการที่หนึ่งคือจงเชื่อฟังคำของผู้ใหญ่ การเชื่อฟังคือการยอมอยู่ใต้อำนาจการปกครอง ที่ ผู้นำหรือผู้เลี้ยง นะครับได้รับมอบหมายจากพระเจ้า หน้าที่นะครับของสมาชิก จะต้องเชื่อฟังครับการเชื่อฟังนี้บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์มากมาย ในทุกๆนะครับ สังคมเช่น นะครับในเราเองต่อรัฐบาลเราต้องเชื่อฟัง นะครับประธานาธิบดีหรือกษัตริย์ ในครอบครัวภรรยาต้องเชื่อฟังสามี ในที่ทำงาน ลูกจ้างต้องเชื่อฟังนายจ้างและในคริสตจักรนะครับเช่นเดียวกันสมาชิกต้องเชื่อฟังผู้นำหรือผู้รับใช้พระเจ้าประการที่สองจงถ่อมใจต่อกันและกันอันนี้พูดถึงสมาชิกต่อสมาชิก เราต้องถ่อมใจ การถ่อมใจนี้เราแสดงออกได้ หรือสังเกตได้ไม่ยากครับ คนที่ใจถ่อมคือคนที่มีใจที่ยอมเชื่อฟัง คนที่ใจถ่อมไม่เพียงแต่ยอมเชื่อฟังเขายอมฟังคนอื่นแต่คนที่พูดเอาพูดเอาไม่ฟังคนอื่น นะ คนนั้นไม่ใช่เป็นคนที่ใจถ่อมคนที่ใจถ่อมเป็นคนที่จะไม่ยกย่องตัวเอง นะครับคนที่ใจถ่อม นะเขาจะไม่ นะครับ คิดว่าตัวเองนี้เนี่ยเก่งกว่าสำคัญกว่ามีค่ามากกว่าเพื่อนแล้วผมพูดในด้านหนึ่งในด้านบวกคนที่ใจถ่อม คนนั้นเนี่ยจะยอมปฏิบัติรับใช้ พี่น้อง นะครับของเรา พี่น้องขอให้เรามีใจที่ถ่อม สังคมนะครับทุกสังคมและโดยเฉพาะในคริสตจักร ความถ่อมใจนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการและอยากจะเห็นในชีวิตของพวกเรา ผมปิดท้ายนะครับด้วยข้อที่ห้าตอนท้ายด้วยว่าพระเจ้าเป็นปฏิปักษ์กับคนเหล่านั้นที่ถือตัวจองหอง แต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเราเองอยากได้พระคุณของพระเจ้า favor จากพระเจ้า เราต้องถ่อมใจ แต่ตรงกันข้ามถ้าเราเป็นคนที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าจองหอง เย่อหยิ่งคำว่าเย่อหยิ่งตรงกันข้ามกับคำว่าถ่อมใจ นะครับระวังให้ดี นั่นเรากำลังตั้งตัวเองเป็นศัตรูนะกับพระเจ้านะครับ แล้วบุคคลที่สามขอควายครับท่านทุกคน ตั้งแต่ข้อที่หกเป็นต้นไป นะครับเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายหมายถึงทั้งหมด อันนั้นผมจะฝากไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ ว่าวันพรุ่งนี้พระคำของพระเจ้าเปโตรที่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เตือนพวกเราทุกคน อย่างไรบ้าง ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพระวจนะพระคำของพระองค์